ค่ะวันนี้เราเริ่มข่าวแรกกันนะคะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ท่านสรุปผลสำเร็จการเดินทางร่วมประชุมอาเซียนออสเตรเลียนะคะโดยไทยได้มีการผลักดันความเชื่อมโยงและการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดและสัญญานะคะว่าจะร่วมมือกับภูมิภาคเพื่อความสำเร็จในภูมิภาคค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนนะคะโดยได้ระบุว่าการเดินทางมาร่วมการประชุมอาเซียนออสเตรเลียเชื่อมั่นว่าการเดินทางมาครั้งนี้ได้เพิ่มโอกาสสร้างประโยชน์ให้ประเทศและประชาชนไทยอย่างมาก โดยท่านนายกได้กล่าวว่าการเดินทางครั้งนี้เพื่อส่งเสริมถึงความร่วมมือระหว่างอาเซียนออสเตรเลียภายใต้3เสาหลักของอาเซียน 1 ก็คือการเมืองและความมั่นคง 2 เศรษฐกิจและ 3 สังคมและวัฒนธรรมค่ะซึ่งก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ 50 ปีอาเซียนออสเตรเลียซึ่งเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านด้วยนะคะ โดยครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนประเทศไทยท่านได้กล่าวถึงสิ่งที่ประเทศไทยพร้อมผลักดันใน 2 ด้านหลักๆได้แก่ด้านที่ 1 ความเชื่อมโยงในมิติต่างๆได้แก่ในเรื่องของการค้าการลงทุนการเพิ่มมูลค่าทางการค้าผ่านกรอบความร่วมมือต่างๆด้านที่ 2 ค่ะด้านโครงสร้างพื้นฐานส่งเสริมระบบโลจิสติกให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วด้านที่ 3 ด้านดิจิทัลโดยได้เริ่มมีการพัฒนาเจรจาความตกลงนะคะซึ่งก็จะสร้างมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และในด้านสุดท้ายที่มีความสำคัญมากก็คือด้านของประชาชน การติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนผ่านการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการช่วยเหลือด้านการเชื่อมโยงด้านการตรวจลงตราระหว่างกันและ 2 การเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดซึ่งไทยสามารถร่วมกับออสเตรเลียทำให้เกิดระบบนิเวศ EV ครบวงจรค่ะ